ปั่นข้าวเหนียวมาบัน นี่ คุยไปเลย เทิงคุยเทิงจำอ๋อ เฮ้ยโหระพานี่เข้ากันคักเด้อ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตกเนื้อเอียงกับโหระพานี่มันสิเข้ากัน แซ่บ พวน สวัสดีจ้าพี่น้องทักทายวันอังคารกับเจยสาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาลทักทายกับคลิปพล่าเนื้อน้ำตกเนื้อนะคะ เออนี่ยังก็เอิญใส่ตามใจฉันไปเลยค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปกินแล้วก็วิธีทำในคลิปเดียวกันนะคะ ก่อนรับชมวิธีทำแล้วก็คลิปกิน เจ้ยขออนุญาตแนะนำโปรโมชั่นดีๆค่ะลาโนเพลนะคะ ซื้อกันแดด เอส พี เอฟ สามสิบ มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ แถมโกเซรั่มเซรั่มรกแกะผสมเกล็ดทองคำนะคะ มูลมูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็แถมมาส whitening mask นะคะ อันนี้มูลค่า สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท สามชิ้นนี้ โอ้ยแมงวันนะ สามชิ้นนี้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ มีค่าส่ง ห้าสิบ บาท รวม หนึ่งพัน กับ สี่สิบเก้า บาทนะคะ แต่ถ้าสองชุดขึ้นไปค่าส่ง เก้าสิบ บาทค่ะ ส่งเคอรี่ค่ะ นี่นะ วัตถุดิบและส่วนผสมค่ะ มื้อนี้ใส่ rump steak จ้า rump steak พริกต้นหอมผักชีตะไคร้ใบมะกรูด หอมนี่ใส่ทั้งหอมแดงหอมแขกจ้าพี่น้อง ส่วนตัวจะใส่พริกหั่นไปด้วยนะคะ เพิ่มสีสันสวยงามแล้วก็รสชาติเผ็ดจัดจ้านค่ะ ข้าวคั่วในขั้นตอนของการทำข้าวคั่ว ตอนคั่วข้าวนะคะ เจ๊จะใส่ใบมะกรูดไปด้วยนะ เพราะว่ามันจะทำให้เพิ่มความหอมค่ะ พริกป่นซื้อมา <laughs> มะนาว น้ำปลา น้ำปลาร้าผงชูรสค่ะ อันดับต่อไป นำเนื้อไปย่างค่ะ ในส่วนของเนื้อไม่ได้หมักก่อนนะคะนำไปย่างในกระทะเลยค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนค่ะ สเปรย์น้ำมันนิดหน่อยค่ะ หรือไม่สเปรย์ก็ได้นะคะ ใส่เนื้อลงไปย่างเลยค่ะ ไม่ต้องย่างให้สุกค่ะ ย่างแค่แบบว่าให้มันมีกลิ่นหอมกระทะไหมพี่น้อง ย่างแค่ให้มีกลิ่นหอมนะคะ เพราะว่าหลังจากนี้เราจะนำไปคั่วอีกรอบหนึ่งค่ะ ย่างให้มีสีสวยงามและมีกลิ่นหอมจากกระทะนะคะ พอได้กลิ่นหอมแล้วแม่นบ่พี่น้องก็กลับด้านเลยจ้าเฮาก็มาแง้มๆเบิ่งนะว่าสีมันงามไป กลับด้านเลยค่ะ โอเค สีประมาณนี้จ้ะ รออีกด้านหนึ่งสีประมาณนี้นะคะ แล้วก็พอเลย พอสังเกตว่าอีกด้านหนึ่งสีสวยงามแล้วนะคะ ปิดไฟเลยค่ะ ปิดไฟ ตักเนื้อออกมานะคะ ตอนนี้เราจะยังไม่หั่นนะคะ เนื้อเราจะยังไม่หั่นค่ะ พักไว้อย่างน้อย พักไว้อย่างน้อย ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ นี่นะ นี่เราจะยังไม่หั่นค่ะ นี่ ถ้าหั่นเลยน้ำนัวในเนื้อมันสิไหลออกมาหลายโพดนะนะคะ พักไว้สักห้าถึงสิบนาทีแล้วค่อยมาหั่นกันค่ะ บายเป็นจังไดเป็นตาแซ่บบ่พวน <laughs> มักหน่อยก็หั่นหน่อย มักใหญ่ก็หั่นใหญ่เด้อพี่น้อง <laughs> นี่ล่ะ ตามนี้เลย โอ้ย ซิมก่อน หั่นแล้วแล้วก็เอามาขัวได้บัดนี้พี่น้อง ขัวให้มันสุกกว่าเก่าอะนะคะ คั่วค่ะ ส่วนตัวชอบให้มีน้ำอุจุ <laughs> ชอบให้มีน้ำขลุกขลิกก็จะเติมน้ำเปล่าไปนิดหน่อยค่ะ ในขั้นตอนนี้คั่วให้สุก แบบว่าขั้นมักสุกแห้งกับขัวด้นดนขั้นบ่มักสุกแห้งกับยะขัวดนเด้อจ้ะ โอเคคั่วเสร็จแล้วแล้วเราจะไปปรุงรสกันค่ะ นี่ละพี่น้อง ในส่วนขั้นตอนการปรุงจ้าพี่น้อง พริกป่น <laughs> ข้าวคั่ว <laughs> ผงชูรส โอ้โห ทำทาโลเป็นสันละ <laughs> น้ำปลาแดก น้ำปลาร้าค่ะ บางบ้านก็ไม่ใส่นะ แต่ส่วนตัวนี่แบบว่าติดนะเนาะ ติดปลาแดก แล้วก็น้ำปลาค่ะ อืม น้ำมะนาว คนคนปรุงปรุงชิมชิมนะคะ นี่ล่ะ คนให้เข้ากัน หมุน อันส่วนตัวนี้มักแบบน้ำอุจุแบบนี้เด้อ ชอบมีน้ำคลุกคลิกนิดหน่อยค่ะ มันเอิ้นคลุกคลิกอีบอน มันเป็นแกงแล้วบัดนี้ <laughs> คือน้ำหลายแท้ มักสิเนาะ อืม อืม พอละ เพราะว่า เนี่ยค่ะ ต้นหอมผักชีเอียงจะใส่ไปเบิดเลย อืม คนให้เข้ากันดี พร้อมเสิร์ฟค่ะ ซ้ำนี่พี่น้อง ใส่เท่าที่มี ใส่ตามใจที่ชอบค่ะ มันบ่มีหยังยากหรอกการเฮ็ดแนวกิน นี่ล่ะวะ เป็นยังไง เป็นตาแซ่บบ่คะ นี่ เดี๋ยวสิพากินละบาด อ้วน พร้อมเสิร์ฟจ้า บุย น้ำตกเนื้อ พล่าเนื้อ เอิ่นนี่ยังกะเอิ่นพี่น้อง แซ่บตามใจฉันค่ะ กินกับผักหลายๆสลับที่นี่ โอ้ เป็นจังได้ อยากนำบัว เอาเอาแข้งแข้งแข้ง <laughs> วันน้ำอุจุ <laughs> กินกันเลยบาดที่นี่พี่น้องกินกันเลยจ้า ปั่นข้าวเหนียวมาบาด นี่ คุยไปเลย เทิงคุยเทิงจำ อ๋อ เฮ้ย โหระพานี่เข้ากันคักเด้อ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ น้ำตกเนื้อเอียงกับโหระพานี่มันสิเข้ากัน แซ่บ อันนี้เจอเอิ้นสะระแหน่ฝรั่ง มันเป็นอหย่างมิ่นมิ่นนี่ล่ะอืม นั่นละเข้ากันคือกันจ้ะ อืม ผักแพรผักแพรนี่ก็เข้ากันเอ้าก็เข้ากันคุณแน่ทางหันอืม เขาเงี้ยอยู่ป่ะ อืม แม่ไป กินกันเลยโอ้เฝ้าๆลุยๆดีขึ้นก่อนนะ หอมเปรย์ ผักชีฝรั่งสาบแร้งสาบกา เอา แมงวันนี่อย่าอ้วนอัวเด้อคนกำลังสิแซ่บ อย่ามาอ้วนอัวนะ อืม อืม ผักกาดบ้านผักกาดมื้อนี้สิกินผักให้ครบทุกอย่างเลยอืม โอ้แซ่บ ผักชีลาวพี่น้อง อืมผักชีลาวกับผักแพรว มันม่วนปุ่มๆใส่ไปโลด กว่าจะได้แต่ละคลิปถ้ามีวิธีทำนี่อู้บ่ง่ายเด้อพี่น้องเด้อบ่ง่ายเด้อจ้ะอืม ต้องแบบว่าเฮ็ดออกมาให้เพิ่นเข้าใจง่ายๆจังซี่นะ ต้องทำออกมาให้แบบว่าแลดูเข้าใจง่ายถ่ายทำเสร็จก็มาตัดต่อตัดต่อแล้วแล้ว ก็มาเบิ่งเลยบัด ว่าอืม ทำยังไงให้คลิป กระชับได้ใจความพี่จังอืม หยอกความเลี่ยงความบ่อืม ประมาณนั้นอ่ะ หยอกความเนาะแบบว่ายาวๆแล้วมาตัดให้มันสั้นลงเขาเอิ่นหยอกความเนาะ เรื่องความนี่ก็พร่ำพรรณนาไปอืมย่อความ อู้ น้องอันนี้บักพริกบักพริกอ๋อ โอ้ อืม อืม โอเค โหระพา แซ่บ กินจ้าเนี่ย กระจอบจะสิเป็นไข่เด้เพราะว่ามันมีมันมันเนื้อนะคะบัดที่เนี่ยอากาศมันก็เย็นเนาะ ก็ไม่ได้เย็นแห้งแหละแต่ว่ามันจอบจะสิเป็นไข่เออ กินแข้งไว้ล่ะ จ้ะ เมื่อเช้านี่ฝนตกเด้ ฝนตกครึ้มๆค่ะ ก็สวยมากกับแดด ยินดีค่ะอากาศก็ได้ จ้ะ คืออย่างนั้นมาเลย อิ่มกันเด้อ กินคำเนี่ย เพราะว่า อืมตอนหั่นเนื้อนั่นเทั้งหั่นเทั้งซีม อิ่มละ อิ่มแล้วก็บ่แล้วได้เวียก ไปตัดต่อคลิปค่ะ แล้วก็ลง ลงให้หมู่เพิ่นอยากนำนะ ท่านใดไม่ทานเนื้อก็ ใช้เป็นหมูก็ได้ไก่ก็ได้นะคะอืม ค่ะ <laughs> มันหั่นเนื้อถือกไล่บ่เนี่ย <laughs> อีหยังจังได อ๋อ ว่าสิอิ่มอิ่มจ้าเสือหัวละผ้ากับผักแพรวเลยบัด ก็ถ่ายค่ะ อือสามห้า มักหลาย จวดจุดจัดปัดบึมพุดพองมุ่งแต่ง <laughs>